ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับ วันนี้ผมพามาชมร้านงูบอลไพทอนสวยงามครับ ร้าน โอเบ Reptile ของคุณเติร์กนะครับ อ่าบรรยากาศหน้าร้านก็เป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับ โอเบ Reptile ร้านก็เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนะฮะ เบอร์โทรตามนี้นะฮะ Facebook ไลน์ แล้วก็สแกนอันนี้เลย ไลน์นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะฮะ เจ้าของร้านอยู่นั้นนะคุณเติร์ก อ่ะ หน้าร้านก็เป็นอย่างนี้นะฮะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ อ่ะไปรับชมกันครับ อ่าเนี่ยครับก่อนอื่นก็ทักทายเจ้าของร้านคุณเติร์กครับสวัสดีครับเจ้าของร้านโอเบ
ครับ สวัสดีครับ
Reptile นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าครับผมสวัสดีครับ วันนี้ขอให้แนะนำงูบอลสวยงามทางร้านหน่อยฮะ อ่ะโอเคครับมามาดู
ครับ
ตัวแรกเลยเอาตัวไหนดี
งูบอลสวยงามเหรอครับ
ครับผม
ถ้าเป็นน้องๆเดินเข้ามาเนี่ยครับ
ครับ
น้องๆนักศึกษาเดินเข้ามาก็จะ
อ่า
ดูอ่าพวก albino อะครับ
อ่าครับผม
ครับตัวนี้
อันนี้ฮะ
อันนี้เป็น albino black
อ่าครับผม
black pastel leopard ครับตัวนี้
อ่า
สวยเลยครับสี
อ่าครับผมนี่โหสวยมากนะ
สีเขาก็จะ ใช่
นะฮะเห็นไหม โหสวยมากครับผม
ครับ
อ่าตัวนี้เสนอราคาเท่าไหร่ครับ ประมาณ
<laughs> หมื่นกว่าบาทครับหมื่นกว่าบาทเอาไป
หมื่นบาทอ่ะ
อยู่ที่อยู่ที่หมื่นกว่าบาท
นะครับ ครับผม
เอ่อก็ หรือหรือถ้าสมมติว่างบลงมาอีกนิดหนึ่งเนี่ยครับก็จะมีอ่าเป็น
นะฮะ ครับผม
Albino Black Pastel ครับ
อ่าครับผมนี่สวยมาก อันนี้ตัวผู้นะฮะ นี่โหสวยมาก
แล้วก็ข้อดีของเขาคือเวลาเวลาโตขึ้นไปอะครับเขาก็อ่าความน่ารักก็ยังคงเดิมอยู่
อ่าฮะ ครับ อ่าครับผม
ใช่ครับ
นี่ฮะ
น่ารักดีครับ
อ่าครับผมสวยมากฮะ
ครับแล้วก็อ่าสาย albino สาย albino มีอ้อมีอีกตัวหนึ่งครับ
ครับผม อ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะ
ตัวสุด ตัวสุดท้ายแล้ว
อ่านี่ฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับ อ่าอ่าอ่านี่
อ๋อ ตัวสุดท้ายแล้วครับตัวนี้ก็เป็น
อ่าครับผม
albino เหมือนกันครับแต่เป็น
อ่ะ
albino super mo หรือว่าเอ่อที่เขาเรียกว่า cherry bomb ครับ
โอ้โหสุดยอดเป็นตัวขาวแต่ตาแดงนะ
ใช่ครับเป็น
โอ้อัน
งูขาวแต่แล้วก็ยิ่งโตขึ้นก็ก็ยิ่งขาวสวยด้วย
อ่า อันนี้ตัวกี่บาทครับเนี่ย
หน้าตา สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทนะเท่นะอันนี้นิดโอ้เท่มากครับ
นิดๆครับนิดๆแล้วเราก็ breed ต่อก็ก็ก็ดีครับหรือว่าถ้าเลี้ยงเอาไว้สวยสวยงามผมว่าพอโตขึ้นมาแล้วอะครับเขาก็ยังสวยอยู่เพราะว่ายังไงเขาก็ยังเป็นงูขาวเนาะ
อ่า อ่า
แต่แค่ตาสีแดง
ใช่ประมาณขาวตาฟ้าเราเห็นบ่อยแล้ว
นี่ครับ ใช่ครับแต่ก็
ซูพวก super form ของเบลอย่างนั้น
ใช่แต่ก็เป็นขาวแต่ก็เป็นงูขาวเหมือนกัน
อ่า แต่นี่เป็นขาวตาแดง
<laughs> ใช่ครับขาวตาแดงแต่แต่ก็มีขาวตาแดงอีกตัว
โอ้สุดยอด อ่าครับผม
อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นขาวเป็นขาวตาแดงที่อยู่ในสายยีนเด่น
อ่าฮะ อ่าครับผม
ขอโทษทีนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น อ่า Banana Super Butter ครับ หรือว่า Banana Bell แต่ถ้ามองดีๆก็แดงเหมือนกัน
อ่า อ่าครับผมนี่ตาแดงเหมือนกัน
ใช่ครับ แต่มันแต่มันได้แดงจาก
อ่าฮะ
banana
อ่าครับผม
แล้วก็อ่าซุปบัตอะครับเขาบีบตา
อืม
เขาบีบตาทำให้ตาเขาเล็กลงมันเลยไปโฟโฟกัสตรงตรงสีแดงพอดีเนี่ยครับ
อ่าฮะ อื
น่ารักเลยครับ
มเป็นการลงตัวที่ดีนะฮะ
ใช่ครับ
เอาง่ายเหมือนตอนนี้ก็มียีนหลายยีน
ใช่ครับก็คือ Banana Super Butter
อ่าบาน่าซูเปอร์บัตเทอร์โอ้โหเท่เลยนะเขาได้บาน่าตรงตาแดง
ครับ ใช่แล้วก็เวลาถ้าจ่ายยีน เวลาถ้าจ่ายยีนเขาก็จ่ายยีนอย่างนี้เพราะว่าอย่างน้อยตัวผู้ทุกตัวก็จะเป็น
อ่ะฮะ
Banana Butter
อืมเข้าใจครับ
แล้วก็ตัวเมียก็เป็น Butter
อ่าครับผม
ครับเอาไป breed ต่อก็ได้หรือว่าถ้าพูดถึงในความน่ารักอะครับตาเขาจะเล็กๆแล้วก็เป็นสีแดงแต่ถ้าสีแดงตัวแรกที่เราดูกันมันเป็นอ่า
อืม
albino เนาะแต่อันเนี้ยเป็นงูยีนเด่นเลยเรามาเล่นกันที่ยีนเด่นเลยครับ
ครับ อ่าครับผม อ่าครับผม
ตอนนี้น่ารัก
อ่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะน้องตัวนี้
ผมขายราคาเท่า Bell ครับ
อ่าเท่าเบลนะฮะ
<laughs> ไม่ได้แพงกว่าครับไม่ได้แพงกว่า
เท่าเบลเท่าเบลอ่ะเบลที่นี่เท่าไหร่
เบลที่นี่เก้าพันถึงหนึ่งหมื่นครับ
อ่าประมาณนี้นะอ่าครับผม
ใช่ ครับ
น้องตัวนี้เป็นตัวผู้นะอ่ะครับผม
ตัวผู้ครับ ที่อ๋อที่รู้ว่ามี banana ครับเพราะว่าพ่อเขาเป็น banana
อ่าฮะ
บัตอ่าพ่อพ่อเขาเป็น banana butter แม่เขาเป็น butter ครับ
อ่าครับผม
ลูกก็เลยออกลูกก็เลยออกแล้วพอเขาเป็นตัวผู้เราเลยรู้ว่าเขาเป็น banana
อ่ะ ครับ อ่าครับผม
ครับ
อ่ะนี่ฮะ
อืม
อ่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวดูตัวต่อมาฮะ
ตัวต่อมาตัวต่อมาเป็นตัวนี้ดีกว่าครับ
อ่าครับผม
ลูกเจ้าของอยู่ในร้านด้วยครับนี่เป็นเจ้าของ
อ่าฮะ อ่าครับผม
ตัวนี้ครับน่ารักมากครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นสาย clown
สีหวานเลยนะ
ใช่ครับสวยสวยมากตัวนี้ขายไปแล้วครับ
อ่าฮะ ครับผม
แต่แค่อยากให้ดูว่าโอ้ว่าน้องตัวเนี้ยผมว่าหน้าตาเขาน่ารัก
อ่าครับ
อ่า Banana in Cheek Clown ครับ
อ่าบานาน่าชีคราวครับตัวนี้ขายไปแล้ว
ใช่ครับเจ้าของอยู่ในร้านด้วยนั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> สวยครับแล้วก็
โอเคครับ โอเคครับผม สวยฮะ เขามีความแดงส้มตัด
แล้วก็ค่อนข้างเกลี้ยงและ clean นะครับ
อ่าครับผม
ผมว่านับได้ว่าเป็น selective ได้เลยเพราะว่าสวย
อ่าครับอืมสุดยอดฮะ
หน้าตาน่ารักดีครับ
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็ถ้าอ่าไปในทางสายค่ะอุ้ยขอแวะนิดนึงครับ
อ่าได้ครับ
ขอแวะตัวตะกี้ก่อนว่าตัวนี้ก็โซเอาแล้วแต่อยากให้ดูเหมือนกันโดยปกโดยปกติอะครับอ่าตะกี้เรากลับไปสาย
อ่าครับผม อือฮึ
albino เนาะ
ครับ
โดยปกโดยปกติอะครับเราจะได้เจอแต่พวก
อ่าฮะ
albino
ครับ
อ่า black pastel หรือว่า
ครับ
cannino black pastel แต่เนี้ยผมลองเอามาทำดู
อ่าฮะ
มันคือ candy black pastel
นี่ Candy Black Pastel
เออเดี๋ยวผมลองเปิดไฟเผื่อจะได้ชัดขึ้นปุ๊บ
อ่าครับผม นะครับนี่
แต่ตอนนี้ครับสีเขายังไม่ออก
อ่าฮะอ่าฮะ
สีเขายังไม่อ่าส่วนของสีขาวยังไม่ออกเป็นสีเทาครับ
อ่าครับผม
แต่ก็เริ่มเห็นแล้วล่ะครับว่าไม่ใช่สีขาว
อ่ามันจะออกเทาๆนะมันมันขาวหม่นๆเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ สวยดีครับ
ครับผม
วันนี้ปิดหมดแล้ว
อ่าครับ
Candy Black Pastel
อ่าครับผม
หนึ่งนั้นแต่โอเค ส่วนใหญ่บางทีบางทีเป็นงูที่ยัง
อ่ะฮะ
นี่นะครับอ๋อตัวนี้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 ได้รางวัลนะครับตัวนี้
อ่ะฮะ
รางวัลเป็นนี้
นี่ขอดูดิอ่ะขอดูหน้าน้องอ่ะนี่
ตัวนี้ครับ
นี่ อ่ะครับผม
ได้ได้ทั้ง
อ่ะฮะ
ได้ <laughs> ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับได้ที่สามแต่ได้ที่สามทั้งสองรายอ่าทั้งสองการแข่งขันเลยตั้งแต่
อ่ะฮะ อ่ะครับผม โอ้สวยมาก
ตั้งแต่อ่าบีเบฟแล้วก็ทีเล็กได้ที่สามหมดเลยแต่สว่ยแต่สวยครับ
อ่าครับผมนี แต่สวยฮะแต่สวย
บานาน่าเอ้ยไม่ใช่บานาน่าครับช็อกโกแลต
อ่ะฮะ
butter cloud ครับ
ช็อกโกแลต butter cloud สวยมากอ่ะมีเชื้อคาวตะลายอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
โอ้สวยมากน้องเป็นตัวเมียด้วยนะ
ตัวเมียครับ
อ่ะเสนอราคาน้องหน่อยครับ
ผม
<laughs> แชมป์เหมือน
<laughs> อ่าผมขาย
ประกวดได้ด้วย
ผมขายเท่าช็อกโกแลตค่ะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวต้องมาดูที่ร้านครับอันนี้อยากอยากให้มาดูที่ร้านเพราะว่า
อ่ะ อันนี้ดูที่ร้านดีกว่า
เพราะว่าช็อกโกแลต cloud ของที่ร้านนะครับ
อ่ะฮะ
ค่อนข้างผมค่อนข้างภาคภูมิใจแล้วกันเพราะว่าช็อกโกแลต cloud ที่ร้านค่อน
เหมือน signature ที่นี่
ใช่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 
อ่ะเอาง่ายๆอันนี้นี่ดูรางวัลที่น้องได้อ่ะนี่
ตัวนี้ครับตัวนี้อันนี้อันนี้ครับ
เห็นไหมเห็นไหมอ่าเนี่ย
ตัวนี้อันนึงไม่ได้ถ้วยแต่แต่ได้ตำแหน่งเดียวกันนะครับแต่ไม่ได้เป็นถ้วย
อ่าครับผม อ่าเขาจะให้เป็นเหมือนประกาศนียบัตรให้อย่างนั้นบีเบฟอ่ะเนอะอ่ะเพราะผมเคยเอาไปประกวดเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวผมอยากให้ดู
<laughs> อ่าครับผม อ่าฮะ
ช็อกโกแลตครับช็อกโกแลตที่ผมบอกว่า
อ่าครับผม signature ที่นี่อ่ะ
signature ที่นี่อะ signature ที่นี่
อ่าครับผม
คือปกติอะครับช็อกโกแลตอะอยากให้ดูตัวนี้ก่อน
อ่าฮะ อ่าครับผม นี่
ผมว่ามัน
นะฮะ นี่ฮะโอ้สวยนะ
อืม ใช่รู้สึกว่า อืมมีสวยๆอยู่แค่ม็อบเดียวเนี่ยแหละครับ
อืมครับผม
<laughs> แต่ช็อกโกแลตสวยครับแล้วก็อ่าข้อดีของ
เป็นช็อกโกแลตขาวแล้วตัวนี้เป็นตัวเมีย
ใช่ครับช็อกโกแลต cloud เพศเมีย
อ่าครับผม
อ่าโดยปกติอะครับ
อ่าฮะ
ม็อบช็อกโกแลตอะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัว het หรือว่าเป็นตัวเต็มอะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ
เขาก็เมื่อเขาโตขึ้นอะครับเขาก็ยังสวยอยู่
อ่าฮะ อืมครับผม
ผมมีช็อกโกแลต het แล้วก็ช็อกโกแลต cloud โตขึ้นแล้วผมยัง happy กับเขาอยู่เลย
อ่าครับผม
แล้วก็เอาไปทำ Dark Knight ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
เอาไปทำ Dark Knight อืม Dark Knight โตขึ้นก็ยังสวยอยู่
อืมครับผม
เป็นอีกเป็นอีกม็อบหนึ่งที่น่าเก็บครับ
สวยมาก
ดูเฟรม
นี่โหสวยโหสวยจริง
ดูลาย <laughs> ครับ
ชอบใครชอบความเข้มมาเอ้ยอีกตัวหนึ่งแบทแมน
ใช
อ่าแบ่ทแมนก็หล่อนะเห็นแวบ
ครับแบทแมน ใช่ครับแบทแมนก็สวยค่ะแป๊บหนึ่งนะอือนี่ครับ
ๆอ่าฮะ อ่าครับผมนี่แบทแมนเห็นไหม
อืมตัวนี้ก็สวย
อืมครับผม
ผมทำได้ปีละไม่กี่ตัวแต่เวลาออกเวลาออกมาครับเนี่ยครับในเฟรมตรงเนี้ยครับขึ้นเป็นสีแดงตลอดเลย
อืม ครับ อ่าครับผม
คิดว่าอาจจะพอร์ต วาย บี ครับ
ครับ
ตัวนี้น่าจะพอร์ต วาย บี ด้วยแต่สวยสวยสวย
อ่าครับผม
ตัวนี้ก็ดีครับ
อ่าฮะ โอ้สวยมากครับ
นะครับแล้วก็มีอะไรนะสักครู่นะครับ
ครับผม
อะไรทำปอเปอี
อ่าฮะ
แต่ตัวนี้ยังไม่รู้นะครับเพราะ นี่ครับ
อืม
อ่า Spot Nose อาร์ เอส วาย บี คาวครับ
อ่าครับผมอ่าครับ
อืมขาด Black Pastel
อ่าครับผม
ก็จะเป็นปอมเป
อ่าฮะ
กำลังอยู่ในกระบวนการครับว่าเออจะเก็บดีไหมนะหรือว่าจะขายดีๆหรือเปล่าถ้าใครมี
อ่าฮะ นี่ทำเป็นอะไรยาวๆดีไหม
ใช่ว่าเพราะว่ามันขาดนิดหน่อยเองอะครับ
อืมครับผม
อืมเพราะว่าถ้าเกิดเอ่อถ้าลองมาดูที่ร้านครับเพราะว่าถ้ามาดูที่ร้านบางทีอาจจะปล่อย
อ่า
<laughs> หรืออาจจะเก็บกำลังคิดอยู่
<laughs> คุยคุยจีบเจ้าของดีๆ
ใช่เพราะว่า
อ่าครับผม
สวยดีครับ
อ่าฮะสวยจริงฮะ
ค่อนข้าง
โอ้ดีลายแหมลายมันเต็มดีฮะ
ใช่ครับขาดนิดเดียวเองครับเอาไปทำ Dark Knight ก็ได้ไปทำปอมเปก็ได้เอาไปทำแบทแมนแล้วก็ได้คือทำได้หลายอย่าง
อ่าครับผม อ่าครับ
โอ้อีกตัวนึงครับ
อ่าครับผม
ตัวนี้เป็น chocolate leopard
อ่าช็อกโกแลต leopard clown นะครับ
clown ครับอ่า
ตัวนี้เป็นตัวเมียด้วย
ตัวเมียครับ
อ่าครับผม
อืมจริงๆแล้ว ปกติแล้วครับผมไม่ค่อยชอบอ่า อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่กับ leopard
อ่า
เพราะว่า leopard มันกินลายหมดเลยอะ
อ่าครับผม
leopard มันชอบกินถ้ามันไม่ใช่แบทแมนที่มันแบบว่ากิน
อ่าเข้าใจ leopard จุดมันจะกลืนไปหมดอ่ะอ่าเข้าใจ
เออมันจะกลืนหมดเลยแต่ตัวเนี้ยครับเมื่อรวมกับช็อกโกแลตแล้วว่าผมว่า
ครับผมดันออกมาดี
ก็สวยนะครับ
อ่าครับผม
ถึงจะเป็นดูเหมือน leopard แต่ก็ดูเป็น leopard ที่เส้นใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ลายเลยมันก็ยังเห็นอยู่
อ่าครับผม นี่ฮะแต่สีมีความเป็นช็อกโกแลตแดงๆอยู่นะ
ใช่ครับ เทียบกับเดี๋ยวผมเทียบกับ leopard ให้
อ่าครับผม อ่าอ่าฮะ อันนี้คือ leopard
ธรรมดา
ธรรมดา เป็น leopard clown นะ
leopard ธรร มดา ใช่ครับเนี่ย
อ่าครับผมอ่านี่ฮะเทียบกัน
เนี่ยครับ
เห็นไหมมันจะมีความแดงของช็อกโกแลตเห็นไหม
ใช่ครับ
โอ้สวยมาก
อืมผมชอบตัวนี้มากเลย
อ่าครับผมนี่สุดยอดตัวเมียด้วยนะตัวซ้ายอ่ะ
สวย ครับเมียหมดเลยครับเนี่ย
มีทั้งคู่ด้วยนะโอเค
อืมครับนี่ครับ
อ่าครับผม
อันนี้เป็นสายขาวครับ
อืม ส่วนตัวนี้เป็น leopard clown ครับเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ แต่ leopard ขาวธรรมดาก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ราคาแบบว่าในช่วงนี้มันก็แบบจับต้องได้ง่ายแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อืมอ่ะที่นี่เท่าไหร่ครับตอนนี้
โอ้แปดพันบาทครับ
แปดพันบาทนะตัวเมียด้วยโอ้สวยมากครับ
ใช่ครับ
อ่าครับผม ครับ
ครับอ้อมี ตัวหนึ่งติดมาครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นอ่า โอ ดี
อ่าโอดีพาสเทล
Pastel ดี จี
อ่าครับผม
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ H ขาว
อ่าฮะ ครับ
น่าไปจับตรวจ ตรวจคราบครับ
อืมครับผม
แต่ในความคลีนความความสวยอะครับใครอยากใครอยากได้งูที่หน้าตาสวยตั้งแต่เด็กยันโตแล้วก็อนาคตไกลๆครับก็ลอง
อ่า ครับผม อืม ตัวนี้เลยนะ
ใช่ครับ
คืองูบอลมันดีตรงที่มันลุ้นสีแล้วก็ morph ลวดลายได้ตลอด
ครับ
มันต่อยอดแบบสีสันเป็นศิลปะที่มีชีวิตนะครับ มันทำให้ไม่เบื่อดีนะ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ข้อดีของ ดี จี อะครับทุกคนรู้อยู่ว่าแบบโตขึ้นมันก็ยัง
อ่าครับผม อ่าฮะ
มันก็ยังดีอยู่
อ่าครับผม อ่าต่อมาฮะนี่ฮะ
ครับ แล้วก็ตัวต่อไปอะครับที่ร้านนี่คือชอบทำสายนี้ครับ
อ่าครับผม
แต่ ปีนี้ได้ไม่เยอะ
อืมครับ
<laughs> ก็เอาเป็นสาย Scaleless Het ครับ
อ่าจะไม่มีหูไม่มีเกล็ดตรงหัว
ใช่ครับแล้วแล้วก็
อ่า
morph Scaleless Het อะครับเป็นยีนเด่นทุกคนชอบเข้าใจว่าเป็นยีนด้อยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเป็นยีนเด่นแล้วแล้วก็อ่า
อ่า ครับผม อืมครับ
morph Scaleless Het ค่อนข้างสีดีด้วย
อ่าครับผม
ตัวนี้เป็นอ่า Mystic Scaleless Het ครับ
อ่าครับผม
อืม นี่ครับแล้วก็นี่ครับให้ดูอีกตัวอีกตัวหนึ่ง
อ่าครับผม
ตัวนี้เป็น Mystic Potion Pastel Scaleless Het เนี่ยครับถ้ามองดีๆจะ
อ่า อ่าครับผม
จะเห็นได้เลยว่าเขาไม่มีเกล็ด
Mystic Potion Pastel Scale Head นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัวผู้อ่าโอเคครับ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมมีให้ดูอีกตัวครับ
อันเนี้ยชื่อเขาตามนี้นะอ่ะจะได้ดูอ่าครับ
อ่า Mystic Potion Pastel แล้วก็อ่าสายนี้ผมชอบทำครับจะเป็นนี่
ผมครับ นะฮะ อ่าครับผม
ตัวนี้เป็น Super Mystic Scaleless Head ครับ
อ่าครับผม
ซึ่งจริงๆสวยนะครับ เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกันให้ดูว่า
อือฮึ
Super Mystic ธรรมดากับ
กับ
Super Mystic Scaleless Head อะครับว่ามันต่างกันยังไงครับ
อ่ะ มันต่างกันไง อ่าเนี่ยฮะ
นี่ครับ สีผมว่า อืมเนี่ยลองลองดูผมว่า pigment ตัวนี้แน่นกว่า
อ่าครับผม
แล้วก็อันเนี้ยเปิดขึ้นสูง เปิดขึ้นสูงกว่า
อ่าครับ
ครับแล้วก็เนี่ยครับจะเห็นว่านิดนึงจะเห็นว่าเขา
อ่าฮะ
เดี๋ยวผม
อันนี้ฮะ
อืม
อ่าครับ
จะเห็นว่าเกล็ดเขาไม่มีนิดเดียวครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลว่าเกล็ดเยอะเกล็ดน้อยจะทำให้ได้ตัว
อืม
light เกล็ดมากน้อยผมว่าไม่ได้ไม่ได้ต่างกัน
อ่าครับผม ไม่ได้เกี่ยวไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวไปดูตัวเต็มกันครับ
อ่ะเดี๋ยวขอดูชื่อสองตัวนี้หน่อยฮะอ่ะ
ได้ครับอือ
แป๊บนึงครับ อันนี้ฮะ
ครับ
อันนี้ฮะ
ซุป
โอเค ครับ
Super Mystic Scaleless Het ครับ
ครับผมอ่ะอีกตัวหนึ่งฮะ
อ่า Super Mystic ธรรมดา
อ่าโอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปอีกมุมนะครับ
ครับ
อ่ะครับ
ครับก็พอตะกี้เราไปดู Scaleless
อ่ะ
Het กันแล้ว
ครับผม
คราวนี้ก็มาดู Scaleless ตัวเต็มครับคราวนี้ก็อาจจะมี
อ่ะฮะ
อืมอาจจะมีคราบมีรอยบ้างนิดหนึ่งสำหรับสำหรับสำหรับตัวนี้
อ่าครับผม อ่ะฮะ
ครับตัวนี้เป็นอ่า Pastel Scaleless ครับ
อ่าครับผม
ผมมีอยู่สองตัว
Pastel Scaleless นะฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูตามชื่อนี้เลย
ครับ
นี่ท่านผู้ชมได้รู้เพศด้วย อันนี้เป็นตัวผู้นะนี่อ่ะตามนี้ครับ
มี het ขาวด้วย
มีเฮดคาวด้วยนี่อ่ะตามนี้ครับอ่ะต่อครับผม
ส่วนตัวนี้เป็นอ่าคนนี้ก็เป็น Pastel Pastel Scaleless ครับ แต่
อ่าครับผม
อ่าแต่ตัวนี้เป็น Double Het
อ่า
อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Double Het
อ่า
ขาว
ครับ
Pied
อืมครับผม
เป็นเพศผู้เหมือนกันครับ
อ่ะ
หน้าตาคล้ายกัน
อันนี้สองตัวนี้ก็ราคาหลังไมค์ดีกว่านะ
ใช่เราหันไม่ดีกว่าครับ
อ่าครับผม น่ารักดีฮะ
ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ
ใครชอบแนวงูนุ่มๆนะ
ใช่ครับ texture ดีครับ
อ่าฮะ
ลองมาดูว่ามันสัมผัสเหมือน
นุ่มๆนุ่มๆสัมผัส
สัมผัสเหมือนอะไร
ตุ๊กตุ่นอ่ะ
ครับ อีกตัวหนึ่งเป็น
อ่ะฮะอีกตัวหนึ่งครับอันนี้
เป็น Bell Scaleless ครับ
อ่าครับผมนี่ฮะ Desert Mojave นั่นเองเป็นยีนของงูขาวทั้งคู่
ใช่ครับ
โหสวยมากฮะอืม
น่ารักครับ
ราคาก็หลังไมค์กันนะครับ น่ารักนะขอแตะนิดนึงเป็นบุญแตะหน่อยนะ
ได้ครับ
โอ้โห นึกว่าจับปลาไหล
เหมือนจริงมันหลากหลากหลายความคิดนะบางคนบอกว่าอ่าเหมือนจิ้งจกบางคนบอกว่าเหมือนแมวสฟิงค์
อ่า อ่ะ ใช่ใช่แต่เหมือนแม่สฟิงค์กับจิ้งจกมากกว่า แต่หมายถึงว่า ตรงผิวเขาเหมือนปลาไหลนะแต่ไม่ได้ลื่น
แล้วก็จะเป็นเหมือนแป้งๆนะครับถ้าลองลูบๆดูครับจะเหมือนว่าเขาอะมีแป้งอยู่
อ่ะ ครับผม เหมือน skin จิ้งแม่สฟิงค์ดีกว่าอ่ะจิ้งจกจะดูเดี๋ยวบางท่านอยากแหยง
เหมือนแมวสฟิงค์ที่เย็น
<laughs> เหมือนเหมือนหนูไม่มีขนเนี่ยเอออย่างนั้นน่ะหนูไม่มีขนอ่ะครับผม
ใช่ครับแล้วก็หน้าตาน่ารักเลยครับแล้วก็ ทานง่ายนะครับ
อ่ะครับผม
ผมตั้งแต่เลี้ยงพวก scaleless มาก็
กินง่ายนะ
ใช่ครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องการกินอะไรเลย้
โอ น่ารักมาก
วันนี้ก็เพิ่งกินไป
ครับผมอันนี้ก็ตัวผู้นะฮะอ่ะครับผม
ครับ ประมาณนี้ครับ
อ่ะประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณเตยเจ้าของโอเบ Reptile มากครับขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นช่องทาง ทาง Facebook ติดต่อได้นะครับ inbox ถามได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับผมก็ร้านหยุดวันจันทร์นะ
อ่าแล้วแล้วแต่
ใช่ไหม อ้าวเห็นป้ายหน้าร้าน
<laughs> แล้วแต่ว่าถ้าสะดวกใช่ครับจริงๆอ่ะป้ายป้ายหน้าร้านจะเขียนว่าหยุดทุกวันจันทร์แต่บางทีวันจันทร์ก็มายังไงก็เทคมาหาก่อนที่จะเข้ามา
บางทีเปิดนะ นัดก่อนดีกว่าอ่ะโอเคครับอ่ะโอเคขอบคุณมากครับคุณเติร์กสวัสดีครับอ่ะครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ะฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ครับบ๊ายบาย งานงูสวยงามนะลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับบ๊ายบาย